ตอนนี้เหรอพี่มีใช่
ห้องนี้แหละที่แกเคยอยู่ แกจะมาห้องนี้จริงๆหรอ
มันก็ไม่มีอะไรนะ มีอะไรหรือเปล่า
ไม่ แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ
มันก็ไม่เห็นน่ากลัวนี่
ไม่ลบหลู่ดีกว่า เข้าไป
พี่พิม
ว่า
วันนั้นอะหนูเจออะไรไม่รู้ด้วยอ่ะมันเป็นแบบ เหมือน เหมือนอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วหนูอ่ะนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะใช่ไหม หนูก็เผลอหลับไปแล้วเสร็จปุ๊บหนูอะรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาสะกิดข้างหลังหนู แล้วหนูก็แบบ ไม่กล้าลืมตามา แล้วตอนที่หนูกำลังจัดห้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนมีผียืนมอง พี่เล่าประวัติให้หนูฟังหน่อยได้ไหมว่าห้องนี้มีอะไรเปล่า
ห้องนี้เหรอ ห้องนี้คือห้องที่ใครเข้ามาอยู่ ก็ไม่มี ใคร มาเจออีก ทุกคนหายไปหมดเลย
ตอนแรกอะที่หนูเข้ามามันเห็นมีเหรียญบนเตียงด้วยมั้ง
อืม
ใช่แต่หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรหนูก็เลยเอาออก
น่าจะซื้อที่หรือเปล่า
คือยังไง
ซื้อที่นอนไง
หนูไม่เห็นเข้าใจเลย
เนี่ยท้าวเวสสุวรรณด้วย คุ้มครองทั่วถึงกันผีกันภัยปลอดภัยหายห่วงเว้ย
หายห่วงจริงเหรอ
เราไม่ได้เป็นขีดหรอกนะ เนี่ย พระขุนแผนไอ้กา
เขียนไงอะ ไม่มีอะไร
มีองค์เนี้ยนะ ครบจบในองค์เดียว
เฮ้ย
เว้ยสิ้น โอ้โห
มันไฟดับอ่ะ
หายก็ ขี้หมูเกิน
ก็ไม่มีอะไร เสียงอะไรอ่ะ ปิ้น ไม่คะ พี่เลนคือหนูอยากรู้ประวัติของห้องนี้อ่ะมันมีอะไรบ้างหรอ ทำไมมันน่ากลัวจัง
คือจริงๆอะ ห้องนี้มันเคยเป็นห้องของรุ่นพี่ก่อนๆก่อนนู้นเลยเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอะ พี่เขาชื่อฤดี พี่เขาอะ
อ๋อ
หัวใจวายตายในห้องนี้แหละ
จริงเหรอ
คือพี่อะก็ไม่ไม่กล้าจะบอกแกเพราะว่าแกกลัวแกจะกลัวอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแบบ คือ ก็อย่างที่ แกรู้มานั่นแหละว่า คนค่อยๆหายค่อยๆหาย ไปแบบไร้ร่องรอย แล้วแกจะเอายังไงอะแกจะออกหรือว่าแกจะอยู่ต่อ
แต่มันเหลือห้องสุดท้ายแล้วนะ หนูก็หาแถวนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
อืมงั้นเอาตามที่แกคิดแล้วกัน ก็มีอะไรก็บอกพี่
ใช่ค่ะ
จดจำทุกเสี้ยวนาที ที่เราได้ข้ามผ่าน
กูเตือนพวกมึงแล้วนะ
เหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไป
ถ้ามึงไม่ออกไป
มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายฉันโชคดี
ที่ไหนไม่ว่าไกลไกล ก็ไปกับเธอไม่หวั่น ก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจ
โอ้ภาพยนตร์ก็ต้องผ่านไอ้เหี้ย
มันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกัน
ใช่
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดี ของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
เสียง
หากมองย้อนมาที่เดิม ที่ที่เราเคยอยู่ ก็รู้ว่ายังมีความหวังดีและยินดีทุกครั้งไป มันทำให้ฉันนั้นรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่มี